Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าตลาดสวยเลยเนาะ Bitcoin นะครับขึ้นไปอยู่ไล่ๆแสนนะครับก็อยากที่จะให้มันไปสัก สองแสนหรือว่าแสนห้าก่อนอันนี้เดี๋ยวเรารอไปดูวันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเนาะว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ขึ้นมาไหมแล้วก็ข่าวโดยภาพรวมวันนี้ก็ถือว่ายังคงเป็นข่าวที่ดีอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีการยอมรับมากมายเกิดขึ้นเนาะแต่พี่น่าจับตานะครับเพราะว่าตอนนี้เรามาดูหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะก็เริ่มมีการแดงลงมานะครับหลังจากนี้ประมาณอีกสักวันสองวันเนี่ย Bitcoin จะแดงหรือเปล่านะแต่ว่ายังติดเจ้าตัว อาร์ค อยู่นะที่มีการติดบวกขึ้นมาปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันจะลงเนี่ยมันก็จะลงแบบ ทั้งหมดถูกไหมครับมันจะแดงทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเขียวเนี่ยมันก็จะบวกทั้งหมดแต่ก็เคยเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถูกไหมครับที่มันเป็นแบบเขียวแล้วสลับแดงเนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าจะมีการแดงอยู่ก็จริงครับจะลงก็จริงแต่ว่ามันลงไม่เยอะอาจจะอยู่รักษาระดับอยู่ประมาณสักแสนต้นๆอะไรแบบนี้นะแล้วก็รอไปขึ้นในวันที่ ยี่สิบ หรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตาเนาะอาจที่จะไม่ได้แบบลงยวบลงไปนะครับเป็นแท่งยาวๆเหมือนที่เราเจอมาก่อนหน้านี้เนาะอาจจะเป็นเพียงแค่การพักตัวเฉยๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งการยอมรับที่มาจากนะครับรัฐบาลกลางของ Switzerland นะครับเปิดตัวการเดิมพัน Ethereum ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งการเดิมพันนั้นก็คือการ staking นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญการเคลื่อนไหวที่คนแบบจับตามองนะนอกจากว่าคุณถือไว้แล้วเนี่ยคุณจะได้กำไรนะครับจากราคาที่มันขึ้นแล้วคุณยังได้ดอกเบี้ยจากการ staking อีกก็ถือว่าโอ้โหลงทุนครั้งเดียวแบบได้หลายทางมากเลยนะซึ่งนะครับถ้าเกิด Switzerland ทำแบบนี้นะครับมันจะนำพาซึ่งให้หลายๆองค์กรหลายๆคนเนี่ยทำตามนะเพราะว่าเม็ดเงินมันจะไหลไปฝั่งนู้นครับเพราะว่าต้องบอกครับว่าคนเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้มานานแล้วนะครับแล้วคนเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเขาก็มองหาคนที่กำลังทำแบบนี้อยู่เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันสามารถซื้อขายแล้วก็ staking ผ่านตัว DeFi ผ่านตัวกระดานเทรดอย่างเช่นพวก Binance อะไรพวกนี้ก็มีให้อยู่ถูกไหมครับหรือว่าไปพวก DeFi Drama สุยอะไรพวกนี้ก็มีให้เช่นกันครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าครับมันมีในส่วนของตัวกองทุน อี ที เอฟ ด้วยนะครับมีในส่วนของตัว Ethereum มีอะไรพวกนี้ให้ staking คือเสร็จสรรพอยู่ภายในตัวนะสมมุติว่าเขาไปซื้อ อี ที เอฟ ถูกไหมครับได้ในส่วนของตัวหุ้นมาหุ้นตัวนั้นยังสามารถที่จะเอาไป staking ได้ด้วยก็คือรับกำไรแบบหลายต่อแบบนี้ซึ่งมันสามารถทำได้ไหมมันสามารถทำได้ทันทีที่เขาออกกฎระเบียบมาทันทีที่เขาออกผลิตภัณฑ์มาเนาะอันนี้ก็เลยเป็นที่คนเขาจับตาดูมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะ ก็ถือว่าเป็น movement ที่ดีมากเลยนะครับพอโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าเราจะสังเกตได้เลยครับว่าหลายๆองค์กรนะครับหลายๆคนหรือว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยเริ่มที่จะกล้าขยับมาขึ้นเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือไม่กล้าแตะนะเนื่องจากว่าแตะที่ไรเนี่ยจะเปิด DeFi จะให้ดอกเบี้ยสูงอย่างเช่นพวกลูน่าอะไรพวกนี้จะให้ดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือก็โอ้โหจะโดนละเฮ้ยคุณให้ดอกเบี้ยเยอะเกินไปกลตส่งร่อนจดหมายมาเตือนอย่างเงี้ยฟ้องเงี้ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่เขาเนี่ยไม่อยากขยับในตอนนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วถูกไหมครับคนเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนเหตุการณ์เปลี่ยนก็น่าที่จะเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นนะครับความกาวแบบนี้เกิดขึ้นมาก็ได้อย่างเช่นในอนาคตอาจจะได้ยินข่าวบริษัทนั้นบริษัทนี้องค์กรนั้นองค์กรนี้ BlackRock ARK อะไรพวกนี้ที่ทำแบบนี้เหมือนกันก็ได้แล้วมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีก story หนึ่งที่ทำให้นะครับตลาดเนี่ยมีเรื่องกาวก็ได้อย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องกาวในส่วนของตัว เอ็น เอฟ ที Metaverse ถูกไหมครับมารอบนี้ก็มีเรื่องกาวในส่วนของตัว อี ที เอฟ ถูกไหมอ่ะต่อมานะครับพี่ตีซีซีนะก็ยังบอกว่าต่อไปเนี่ยมันคือเรื่องกาวของตัว DeFi เนาะไอไอแบบเนี้ยสไตล์เนี้ยนะครับมันจะเป็นในส่วนของตัวที่เขาพูดถึงหรือเปล่าเนาะว่าลงทุนปุ๊บได้หลายทางอะไรแบบเนี้ยนะและในส่วนของตัว Coinbase นะครับก็ได้มีการเปิดตัวนะครับกองทุนนะกู้ยืม Bitcoin สำหรับชาวอเมริกาเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะเนื่องจากว่าไม่จำเป็นนะจะต้องขาย Bitcoin หรือว่าขายเหรียญของตัวเองออกไปเนาะสามารถที่จะเอามาค้ำประกันแล้วก็กู้ยืมออกไปใช้ออกไปเทรดหรือออกไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่เหมือนกับที่เราเจอในส่วนของการเทรดถูกไหมอ่าที่เราเจอในส่วนของตัว Binance เกต ไอ โอ หรือว่าอ่า Bybit คือลักษณะเหมือนกันนะครับแต่ว่าฝั่งอเมริกาเนี่ย Coinbase เขาเปิดให้อะไรแบบนั้นเนาะก็นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าหลายๆคนอ่ะอย่างเช่นนะสไตล์เราเนี่ยเราบางทีเราเฮ้ยเรามีเหรียญอยู่นะแต่เรายังไม่อยากขายเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยมันราคาจะขึ้นไปนะหรือมันราคาจะลงอะไรก็แล้วแต่นะแต่เรารู้เห็นว่าถ้าเราขายเนี่ยมันอาจที่จะไม่คุ้มอาจที่จะพลาดโอกาสไปทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะทำกำไรได้หลายต่อทำให้เราก็เอาเหรียญของเราเนี่ยไปค้ำประกันไว้นะครับแล้วก็กู้ยืมเงินออกมาแล้วซื้อที่จะมาซื้อเหรียญต่อพอเราคาดการถูกถูกไหมครับหลังจากนั้นราคาเหรียญขึ้นไปเราก็อาจจะได้กำไรคือแล้วแต่มันมีกลยุทธ์มากมายครับเพราะว่าอย่างเหรียญเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้ถูกไหมครับอย่างตัว Bitcoin ถูกไหมครับที่เราถือยาวเนาะแล้วก็ตัวโซน่าอย่างเงี้ยตัวผมเองก็ได้มีเอาไปปล่อยให้กู้ยืมอันนี้ก็คือเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการที่เราสามารถที่จะทำกำไรได้จากนะครับเหรียญที่เราไม่ได้ ไม่ได้ถือไว้เปล่าๆนี่เองครับก็ปล่อยให้มันทำดอกเบี้ยให้เราอะไรแบบนี้นะ และเราก็มาอีกหนึ่งข่าวที่อาจจะเป็นความหวังเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ที่อยากจะรอดูเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะคุณคริสโตเฟอร์นะ วอลเลอร์นะครับแห่งเฟดเนาะกล่าวว่านะครับการลดอัตราดอกเบี้ยนะสามหรือสี่ครั้งเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในปีนี้นะซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าบางคนเนี่ยพอเจอข่าวลดอัตราดอกเบี้ยเราจะได้เห็นว่า Bitcoin ปั๊มเนาะแต่จะมีบางช่วงนะที่มีการลดอัตราดอกเบี้ยมาก็จริงนะครับแต่ว่า Bitcoin ไม่ปั๊มซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยเนาะแต่ว่าบางทีบางครั้งเราบอกเฮ้ยอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นเฮ้ย Bitcoin จะลงแน่เลยถูกไหมครับอ่าบางที Bitcoin มันก็ปั๊มเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้สนใจแต่ว่าเราสามารถที่จะคาดการณ์จากเหตุการณ์ในอดีตได้คือย้อนกลับไปดูว่าโอเคมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยราคา Bitcoin มันเป็นยังไงซะมากกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเตรียมตัวกับตลาดได้เนาะอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างว่านะ เรารู้อยู่แล้วครับ สมมุติว่าเราไปดูถูกไหมครับว่าเฮ้ยตอนเนี้ยอเมริกานะกำลังจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาถูกไหมอ่ะเราไปดูเหตุการณ์ย้อนกลับไปตอนที่อเมริกาเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงราคา Bitcoin มันเป็นยังไงนะโดยนะครับดูจากการคาดการณ์ของกูรูกูรูนะว่าเฮ้ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยเฟดเนี่ยต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยเลยเนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ แล้วย้อนกลับไปดูว่าในอดีตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการแบบนี้ราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงสมมุติว่าราคามันจะขึ้นแนวโน้มมันจะขึ้นมากกว่าลงถูกไหมครับเราอาจที่จะมาเก็บ Bitcoin รอตอนนั้นรอก่อนนะสมมุติว่ามีการประกาศตัวเลขนะมีการประกาศปรับลดดอกเบี้ยในวันที่สิบนะสมมติว่าวันที่สิบเราอาจจะดูเหตุการณ์เวลาโอเคประมาณสักวันที่ห้าเนี่ยเราเก็บแล้วแหละพอวันที่สิบอ่ะมันอาจจะขึ้นอะไรแบบนั้น ซึ่งอันนั้นก็เป็นในส่วนของตัวอย่างเนาะที่เราจะเอามาดูนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่หลายๆคนเขาชอบเนาะคือเทรดตามข่าวนั่นเอง แล้วก็มาเพิ่มนะครับอีกหนึ่งรัฐนะครับรัฐรัฐโอคลาโฮมานะครับแนะนำว่าควรจะมีกฎหมายสำรอง Bitcoin เชิงกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์เนาะเพื่อที่จะนำเงินมาซื้อ Bitcoin นะเป็นสินทรัพย์ของรัฐบาลเนาะอันนี้มันก็เหมือนกับหลายๆประเทศเนาะที่เริ่มก้าวเข้ามา ซึ่งผมชอบอ่านข่าวแบบนี้มากเลยครับที่มีหลายๆประเทศมีหลายรัฐเนี่ยเริ่มที่จะร่างกฎหมายหรือว่าเริ่มที่จะเก็บของตัวเองเนาะเพราะว่าไม่มีใครอยากจะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังถูกไหมครับพอเราเห็นแบบนี้หมายความว่าไงต่อให้นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นราคา Bitcoin มันขึ้นไป อย่างที่ใจเราต้องการ สามแสน ห้าแสนดอลลาร์ต่อ Bitcoin เนาะแต่สังเกตครับจากที่เราเล่าข่าวมาครับพอมีประเทศหรือว่ามีองค์กรบริษัทห้างร้านเอกชนนะครับหรือว่ารัฐเนี่ยเข้ามาเก็บถูกไหมครับไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ แคนาดาเอยบรูไนอะไรพวกนี้อ่าบราซิลไล่มาทีละเจ้าเราจะเห็นว่า Bitcoin มันมีการเติบโตเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะถึงแม้ว่า time frame ระยะเล็กๆรายวันเนี่ยจะมีการสวิงขึ้นสวิงลงแต่เราไปดูรายสัปดาห์หรือประมาณเอาสามสัปดาห์ขึ้นนะครับหรือว่ารายเดือนเนี่ยเราจะเห็นได้ครับว่า ราคา Bitcoin เนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะอ่ะพอมีพวกนี้เข้ามาเข้ามาก็หมายความว่าเม็ดเงินไหลเข้ามาอยู่ต่อเนื่องเนาะแล้วก็พอถึงวันใกล้เข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีที่ยอมรับตัว Bitcoin เป็นคนแรกเนาะตอนนี้นะครับในส่วนของตัว นักขุด Bitcoin อย่างตัวบริษัทมารานะครับก็ยกย่องการเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะด้วยการขุดรูปประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นลงในบล็อกเชนตัว Bitcoin นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำไปนะโอ้โหต้องบอกครับว่าถ้าเกิดว่ามาทำมาออกเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยน่าจะมีการปั่น เอ็น เอฟ ที ได้อีกนะอ่ะแต่ก็ถือว่านะเป็นสีสันเนาะ แล้วมาราเนี่ยก็เพิ่งนะครับเข้าไปนะพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะทำการเลือกตั้งนะก่อนที่เขาจะมีเลือกตั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ตำแหน่งถูกไหมครับก็เข้าไปคุยกันเรื่องกับ Bitcoin Reserve หรือว่าเรื่องของ Bitcoin เองก็มีหลายๆคนที่เข้าไปที่เป็นกูรูกูรูหรือว่าที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะพอหลังจากนั้นครับก็มีการเข้าไปพบส่วนตัวอีกหลังจากนี้พอเขารับตำแหน่งแล้วจะมีข่าวดีอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนก็รอข่าวนี้กันอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ราคา Bitcoin ก็ทรงอยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าวันนั้นมีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศพูดอะไรออกมาในวันที่เขาเนี่ยสาบานตนจริงๆเนี่ยพูดเกี่ยวกับ Bitcoin โอ้โหก็น่าที่จะออกไปกระจายสื่อหลายๆสื่อเนาะราคากว่าที่จะปั๊มได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่หลายคนก็มองอยู่นะ แล้วก็มาถึงนะครับในส่วนของตัว Soneium นะครับไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับบล็อกเชน แอล สอง น้องใหม่นะครับจาก Sony เนาะซึ่งก่อนนี้ก็มีการนะครับได้รับคำชมจากวิตริกบูตูรินผู้ก่อตั้ง Ethereum ไปนะครับก็ต้องบอกครับว่าเขามีข่าวเกินๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะว่าจะมีในส่วนของตัวบล็อกเชน แอล สอง มาจาก Sony นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Samsung เนาะที่นะครับจะมีการทำกระดานเทรดคริปโตของตัวเองเนาะแต่ว่าอันนั้นยังไม่ออกนะครับแต่ว่า Sony ก็ไล่ๆกันมานะ Sony ตอนนี้ออกมาแล้วนะเกี่ยวกับบล็อกเชน แอล สอง ของเขาเนาะก็ต้องบอกเขาว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นที่น่าจับตานะเพราะวิตริกบูตูรินเนี่ยผู้ก่อตั้ง Ethereum เนี่ยเขาก็ได้กล่าวชื่นชมตัว layer สองน้องใหม่ตัวนี้ว่าที่ทำการเปิดตัว mainnet มานะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ได้บอกว่าตอนนี้ยังมีความโปร่งใสในการตรวจสอบอยู่นะแล้วก็แม้ว่ามันจะมาจากบริษัทนะพัฒนายักษ์ใหญ่อย่างตัว Sony เนาะคือว่าไอตัว Soneium เนี่ยมีความโปร่งใสที่สามารถที่ทำให้เราเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ อันนี้คือถือเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับแล้วก็วิตริกบูตูรินเนี่ยที่มันน่าจับตาตรงนี้เพราะว่าเขานี่ก็ได้แหกกฎของเขาเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่กล่าวถึงพูดถึงอะไรนะครับที่มันไม่มีความโปร่งใสบล็อกเชนไหนไม่มีความโปร่งใสที่อยู่ในระดับหนึ่งเนาะอันนี้ก็ต้องบอกครับว่าพอเขาแหกกฎมาแบบนี้นะครับก็ต้องเป็นที่น่าจับตาว่าเอ๊ะการที่เขาแหกกฎมาพูดถึงในส่วนของตัว Soneium เนี่ยหรือว่า Soneium เนี่ยมันจะดีจริงๆครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยได้ฮือฮาเกี่ยวกับบล็อกเชนนี้หรือเปล่า เพราะว่านะครับในส่วนของตัว Soneium เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำการแบนนะเหรียญนะครับที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าไม่มีการไม่มีความสามารถในการทำธุรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ใช้ชื่อนะครับอย่างเช่น PlayStation หนึ่งนะครับหรือ Cash หรือว่า Walkman อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับเกมของ Sony เลยพวกนี้ที่คนจะเอามาปั่นแล้วก็ทำราคากันเนี่ยคือเขาทำการแช่แข็งเนาะแต่จะมีการแจ้งเตือนกันเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามทำให้มันโปร่งใสเนาะอันนี้ก็เลยได้รับคำชมจากวิตริกบูตูรินไปเนาะก็ถือว่าต้องน่าจับตานะเพราะว่าต้องบอกครับว่าเหรียญแต่ละเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญดังๆเนาะ chain แต่ละ chain นะมันจะมีเป็นของตัวเองอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างของตัว Binance ถ้าเกิดมีเหรียญมีก็เป็นพวกโฟกิอ่า Baby Doge อะไรพวกนี้ถูกไหมครับอ่ะต่อมาถ้าเกิดเป็น Ethereum เนี่ยก็ต้องมาเลยครับนู่นนะชิบะเนาะอ่ะแล้วก็มีในส่วนของตัว เอ็น พี ซี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือตัวไนโรอะไรพวกนี้ที่เราได้เห็นเนาะแล้วก็มาในส่วนของตัวเอ่อ Solana เนาะก็จะมีหมูเด้งดูครับแล้วจะมีในส่วนของบ้องถูกไหมครับจะมีตัวของวิฟแดทแฮคือเยอะไปหมดเลยซุยอ่ะซุยก็มีนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเบสอ่ะเบสก็มีนะจะมีโทชิเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเปเป้นะที่เป็นของเบสคือแต่ละ chain เนี่ยจะมีเหรียญของตัวเองก็ต้องดูครับว่าตัว Soneium เนี่ยมันจะมีเหรียญมีมที่เกิดขึ้นมานะครับและเป็นที่น่าจับตาสามารถทำกำไรได้ประมาณสักแสนเปอร์เซ็นต์หรือว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไหมอันนี้คือเป็นตัวใหม่นะต้องจับตาดูให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเหรียญมีมเนาะแต่ก็เหรียญมีมก็เสี่ยงนะเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเกิดนะนะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวที่เราจะต้องลุ้นนะครับมาแน่หรือเปล่านะเพราะว่า NASDAQ เนี่ยก็ได้ยื่นนะครับ Litecoin ETF นะครับลุ้นอนุมัติ เอส อี ซี เนี่ยเขย่าวงการคริปโตนะโอ้โหต้องบอกเลยครับว่านี่คือนะครับเงินแห่งโลกสินทรัพย์ดิจิตอลเนาะถ้าเกิดว่าเปรียบ Bitcoin เหมือนทองคำนะครับ Litecoin Litecoin เนี่ยก็คือเงินเลยนะของสินทรัพย์ดิจิตอลเนาะ เขาเนี่ยเกิดเคียงคู่กันมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยก่อตั้งมาโหนึกถึง Bitcoin ก็ต้องนึกถึง litecoin นะเพราะว่าเขาตีคู่กันมาเป็นแบบพี่น้องกันเลยนะ แล้วก็ NASDAQ เนี่ยเขาก็ได้ยื่นนะครับแบบฟอร์มอนุมัติคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์หรือ เอส อี ซี เนี่ยสำหรับนะ Spot Litecoin ETF นะครับตามแบบฟอร์มที่เหมือนกับยื่นตัว Ethereum เหมือนกับยื่นในส่วนของตัว Solana xrp หรือว่า Bitcoin เลยนะก็คือว่า สิบเก้า บี ขีดเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาได้ยื่นแบบฟอร์ม เอส หนึ่ง ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขนะ อันนี้ก็คือแก้ไขเสร็จปุ๊บก็ยื่นต่อนะครับเอหรือว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับที่นะครับกลตได้ขอเลื่อนนะครับการพิจารณาในส่วนของตัว xrp นะครับแล้วก็ Solana ของตัว Bitwig หรือว่าสกุลเงินดิจิตอลอีกประมาณสักสิบรายการที่จะทำการ list ให้เป็น ETF เนี่ยรอนะครับ list ทีเดียวหรือเปล่าเพราะว่ามีในส่วนของตัว Litecoin มาด้วยเอออันนี้ก็อาจที่จะมองได้เนาะแต่เราก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะอนุมัติตัวไหนหรือว่าจะมาเร็วมาช้าแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการยอมรับแบบนี้เพราะว่า Bitcoin เป็นตัวเปิดทางไปแล้วถูกไหมถ้า Bitcoin เปิดทางไป Ethereum ไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีตัวที่สามมาตัวสี่ก็ต้องตามมาเรื่อยๆเนาะมีหนึ่งมีสองมีสามก็ต้องมีสี่อะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่า litecoin มาจริงๆนะครับก็น่าจะสร้างความฮือฮาได้มากพอสมควรเนาะเพราะว่าปริมาณการเทรดนะครับแล้วคนที่ชื่นชอบ litecoin เนี่ยก็มีมากอยู่เลยนะเพราะว่า litecoin เนี่ยมันก็สามารถที่จะขุดได้ด้วยถูกไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนเห็นคนขุด litecoin อยู่เลยนะครับและก็ไปที่ทางรัฐบาลของเยอรมันนะครับตอนนี้ก็รู้สึกสำนึกผิดนะประกาศเตรียมที่จะลงทุนในตัว Bitcoin อีกครั้งนะครับหลังจากที่พลาดทำกำไรไป สามจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่รู้สึกผิดเลยเนาะเพราะว่าการที่เขาขายออกไปตอนนั้นถูกไหมครับในราคาที่มันถูกเนาะทำให้เขาพลาดกำไรไปนั่นหมายความว่าการที่เขาจะเข้ามาซื้อเนี่ยต้องใช้เม็ดเงินจำนวนที่มากถูกไหมครับพอใช้เม็ดเงินจำนวนที่มากนั่นหมายความว่าจะมีเม็ดเงินไหลเข้ามาสู่ของโลกคริปโตมากเลยครับก็ถือว่าโอเคตอนนั้นไม่ถือไว้เองเนาะเททิ้งลงมานะครับทำให้คน panic แล้วก็โหเราเจอกับตลาดที่มันแดงแล้วตอนนั้นก็โหทุกคนแบบโหเจ็บใจมากเนาะเพราะว่ามีข่าวทั้งเยอรมันมีข่าวทั้ง เอ็ม ที ก๊อกมาก็โหมแบบโหมมากๆเลยทำให้ราคามันร่วงแบบยับยับนะครับแต่พอตอนนี้พอเขาจะต้องซื้อแพงขึ้นมาก็รู้สึกว่าโอเคก็นะก็ถือว่าเป็นคราวเคราะห์ของตัวเองแล้วกันนะที่ปล่อยของดีไปอะเนาะ ก็ต้องบอกแล้วครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Bitcoin ก็ได้เพิ่มขึ้นมากว่า สอง เท่านะเลยทำให้สถาบันเนี่ยเขาก็ต้องโอ้โหสูญเสียเม็ดเงินไปเขาน่าจะเสียดายอยู่แหละก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ว่าจะเข้ามาเร็วหรือเข้ามาช้าจะพลาดหรือไม่พลาดก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปเนาะเพราะถ้าเกิดว่าเรามองว่านะ Bitcoin จะไปที่แสนห้า Bitcoin จะไปที่สองแสนหรือว่ากระทิงรอบนี้เขาบอกว่าจะไปที่ห้าแสนเนี่ยหรือว่าในปี สองพันสามสิบแปด เนี่ยเขาบอกว่าจะไปที่หนึ่งล้านนะครับต่อหนึ่ง Bitcoin อย่างที่พี่ใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์กล่าวเข้าตอนนี้ก็ยังถือว่าทันอยู่นะก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปเพราะว่ากลยุทธ์ในการลงทุนของนะครับสถาบันเนี่ยเขาก็มักจะ ดี ซี เอ อยู่แล้วถูกไหมและมาในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับ ในส่วนของตัว BlackRock เนี่ยก็ซื้อเข้ามาที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ อาร์ ซื้อเข้ามาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน Grayscale ขายไปที่ เจ็ดสิบ ล้าน โดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ หก ร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ วันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ สิบหก เนาะสำหรับ Flow Spot Bitcoin ETF นะเราไปต่อกันที่ Flow Spot Ethereum ETF นะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง ล้านนะครับ แล้วก็มี Grayscale ขายออกไปที่ สิบแปด ล้าน รวมกับเจ้าอื่นๆนะครับ ที่ซื้อเข้ามาเลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหก ล้าน ก็ถือว่าไหลเข้ามาที่ระดับร้อยล้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีอีกเช่นกันนะครับสำหรับ Flow Spot Ethereum ETF นะครับ ก็แหมถือว่าสัญญาณที่ดีนะ ใกล้เข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มันต้องมีข่าวแบบนี้แหละนะครับ ถึงจะทำให้ตลาดนี้เขียวได้นะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ